สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีน้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก นะคะท่านผู้ปกครองและก็ท่านที่กำลังดูการถ่ายทอดสดการไลฟ์อยู่ในขณะนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูอิงก็ มีเนื้อหานะคะในส่วนของวิชาสังคมนะคะสาระเศรษฐศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยเศรษฐกิจแต่ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาใหม่นะคะขอทบทวนของเก่าเมื่อครั้ง ที่แล้วนะคะครูให้ใบความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยเศรษฐกิจไปแล้วให้ใบงานไปแล้วด้วยนะคะหลายคน ทำได้ถูกต้องนะคะบางคนทำได้เต็มก็มีนะคะ จำได้กันไหมคะว่า ในหน่วยเศรษฐกิจเนี่ยมีกี่กลุ่มมีใครตอบได้บ้าง มีใครตอบได้บ้างคะ เด็กๆตอบได้ไหม มีกี่กลุ่มคะ สี่กลุ่มนะคะบางคนก็ยังจำได้บางคนก็อาจจะลืมไปบ้างแล้วนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทบทวนกันนะคะสี่กลุ่มนี้ก็คือหนึ่งกลุ่มครัวเรือนนะคะสองนะคะหน่วยธุรกิจ หรือว่าเป็นผู้ผลิตนั่นเองนะคะสามก็คือหน่วยรัฐบาลนะคะแล้วก็สี่ธนาคารนะคะเดี๋ยวใน เรื่องที่จะเชื่อมโยงต่อไปนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับทั้งสี่หน่วยย่อยๆนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นครัวเรือนนะคะ หน่วยธุรกิจนะคะหน่วยรัฐบาลและก็ธนาคารล้วนแล้วแต่มีความสัมพันธ์กัน ทั้งสี่หน่วยนะคะแต่จะสัมพันธ์กันอย่างไรนั้นเด็กๆพร้อมไหมคะน้องๆพร้อมนะโอเคพร้อมไหมคะ อ่ารู้สึกว่าจะเข้ามากันหลายคนแล้วนะคะ น้องธันวารัตน์น้องสรวิทย์นะคะน้องดารินน้องวริศรานะคะเด็กๆเข้ามาเยอะแล้วหลายคนแล้วโอเคนะคะ อ่าเข้ามาดูได้เรื่อยๆนะคะ เด็กๆเข้ามาดูเลยเดี๋ยวครูจะให้ดูอ่า PowerPoint นะคะว่าแผนผังความสัมพันธ์เนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร นะคะ พร้อมยังคะ อ่า เด็กๆที่เข้ามานะคะอย่าลืมรายงานตัวนะคะชื่อนามสกุลชั้นแล้วก็เลขที่ให้ครูด้วยนะคะครูจะได้ทราบว่ามีนักเรียนคนใดนะคะที่เข้ามาเรียนบ้าง นะคะอ่าโอเคไหมคะเดี๋ยวจะได้ไปที่ แผนผังกันเลยนะคะแผนผังความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคธนาคารและก็รัฐบาลนะคะก็คือสี่หน่วย ในระบบเศรษฐกิจนั่นเองนะคะอ่ะ แผนผังแรกนะคะอันนี้ สี่หน่วยนะคะเราจะเห็นว่าในช่องสี่เหลี่ยมทั้งสี่ช่องนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วยหน่วยครัวเรือนก็คือเป็นผู้บริโภคนะคะแล้วหน่วยครัวเรือนเองก็สามารถเป็นผู้ผลิตได้ด้วยนะคะหน่วยที่สองก็คือหน่วยธุรกิจซึ่งจะเป็นผู้ผลิตหลักในระบบเศรษฐกิจนะคะหน่วยรัฐบาลก็คือเป็นผู้เชื่อมโยงนะคะระหว่างหน่วย ธุรกิจกับหน่วยครัวเรือนนะคะแล้วก็ยังมีสถาบันธนาคารนะคะหรือว่าสถาบันการเงินต่างๆนะคะเข้ามาเป็นตัวเชื่อมนะคะอีกตัวหนึ่ง ทีนี้เด็กๆนะคะดู ในหมายเลขที่หนึ่งนะคะหมายเลขหนึ่งก็คือ ครัวเรือนนะคะหรือว่าผู้บริโภคครัวเรือนเนี่ยจะมีปัจจัยการผลิตซึ่งปัจจัยการผลิตนะคะจะมีอยู่สี่อย่าง ได้แก่ที่ดิน ทุนแรงงานและผู้ประกอบการนะคะหน่วยครัวเรือนมีปัจจัยทั้งสี่อย่างนี้เอาไปไหนเอาไปทำอะไร เอาไปขายให้กับหน่วยธุรกิจนะคะหรือว่าผู้ผลิตนั่นเองนะคะจากนั้น เมื่อหน่วยธุรกิจนะคะ ได้รับซื้อปัจจัยการผลิตแล้วหน่วยธุรกิจหรือว่าผู้ผลิตเนี่ย ก็จะดำเนินการในส่วนของหมายเลขสองนะคะก็คือจ่ายค่าตอบแทนปัจจัยการผลิตให้กับครัวเรือน ค่าตอบแทนนะคะก็มีอยู่สี่อย่างก็คือค่าเช่า ดอกเบี้ยค่าจ้างแล้วก็กำไร นะคะนี่คือค่าตอบแทนปัจจัยการผลิตซึ่ง หน่วยธุรกิจหรือว่าผู้ผลิตจะเป็นคนจ่ายให้กับหน่วยครัวเรือนนะคะที่เป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต ทีนี้เมื่อหน่วยธุรกิจเนี่ยมีปัจจัยการผลิตอยู่ในมือแล้วนะคะหน่วยธุรกิจจะต้องทำอย่างไร ผลิตสินค้าและบริการค่ะ ผลิตเมื่อได้มาเป็นสินค้าแล้วนะคะเอาไปไหน เอาไปจำหน่ายให้กับหน่วยครัวเรือนหรือว่าผู้บริโภคอีกนะคะทีนี้ เมื่อเราขาย สินค้าและบริการ แสดงว่าหน่วยธุรกิจก็จะได้รับอะไรคะลองตอบกันมาลองเดาสิคะถ้าดูจากแผนผังแล้วใครตอบถูกบ้าง ใครตอบถูกนะคะเดี๋ยวมีคะแนนพิเศษให้เลย นะคะมีเด็กๆมีใครตอบได้บ้าง มีไหมคะ ใครตอบได้บ้างว่า ต้องจดไหมครับ เดี๋ยวครูหลังจากไลฟ์สดนะคะครูจะมี ใบความรู้กับใบงานให้อีกทีนึงเดี๋ยวเด็กๆค่อยไปทำนะคะ ดูไลฟ์ เสร็จแล้วเดี๋ยวมีขึ้นให้ค่ะ นะคะตอบได้ไหมคะเมื่อตะกี้ว่า หน่วย ครัวเรือนเนี่ยจะต้องเป็นไงคะ หน่วยธุรกิจผลิตสินค้าและบริการมาจำหน่ายหน่วยครัวเรือนก็ต้องเป็นไง ซื้อนะคะสินค้าและบริการจากหน่วย ธุรกิจนะคะหรือเราเรียกตัวนี้ว่า หมายเลขที่สี่นะคะค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการค่ะ นะคะ เป็นไงคะโอ้กำไรถูกต้องค่ะหน่วยธุรกิจนะคะต้องการมากที่สุดก็คือกำไรเด็กๆตอบถูกต้องนะคะ หน่วยธุรกิจหรือว่าผู้ผลิตเนี่ยเมื่อผลิตสินค้าและบริการแล้วสิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือกำไรถูกต้องเลยโอ้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เก่งมากนะคะอ่ะทีนี้ไปดูต่อนะคะ อ่ะดูซิว่าหมายเลขหนึ่งเมื่อกี้นะคะนี่คืออธิบายแต่เด็กๆไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวครูจะมีใบความรู้นะคะแล้วก็ PowerPoint ตัวนี้นะคะ อัพผ่านหน้าเพจห้องเรียนสังคมบายครูอิงฟ้าให้อีกทีหนึ่ง นะคะ หมายเลขห้าอ่าเด็กๆดูในหน้าจอนะคะหมายเลขห้า อ่าหมายเลขห้าก็คือหน่วยครัวเรือนเนี่ยเป็นไงคะเมื่อตะกี้ ได้รายได้มาจากไหนมาจากหน่วยธุรกิจ นะคะจ่ายค่าตอบแทนปัจจัยการผลิตให้เรานะคะ เราจึงมีรายได้ แล้วหน่วยธุรกิจล่ะมีรายได้ไหม มีนะคะหน่วยธุรกิจก็มีรายได้ มีรายได้จากไหนล่ะ รายได้มาจากการขายสินค้าและบริการ เห็นไหมคะแสดงว่าทั้งหน่วยธุรกิจและหน่วยครัวเรือนนะคะล้วนแล้วแต่มีรายได้ ฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้เข้ากับหลักการเศรษฐกิจพอเพียง เรา เป็นไงคะใช้ให้หมดทีเดียวเลยไหมที่ได้มาแล้วรายได้ ไม่ได้นะคะเราก็ต้องรู้จักออมค่ะ รู้จักไหมคะการออมคืออะไรใครตอบได้บ้างการออม มีใครตอบได้ไหม อลองตอบเข้ามาดูนะคะการออมคืออะไร แล้ว ออมกับใคร ใครตอบได้บ้างมีคะแนนพิเศษให้นะคะคนที่ตอบได้ มีไหมคะ มีไหมอ่ะลองตอบมาดูสิคะว่าเวลาที่เรามีรายได้เนี่ยเราเอาไปออม ออมคืออะไร เออเก็บเงินอ่ะถูกต้องค่ะการเก็บเงินน้องออมสินแก้วคุณรามเก่งมากเลยครับตอบได้ไหมว่าออม กับอะไรคะ ออมกับหน่วยงานอะไรอ่ะเก็บเงินโอ้เก่งอีกแล้วค่ะน้องออมสินแก้วขุนรามออมกับธนาคารเก็บเงินไว้ใช่ค่ะ เราเนี่ยได้รายได้มานะคะมีรายได้ปุ๊บอย่างน้อยเราต้องเก็บไว้หนึ่งส่วนนะคะ เอาไปออมกับสถาบันการเงินหรือ ธนาคารนั่นเองโอ้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะเก็บสะสมเงินไว้เก็บเงินเป็นการเก็บเงินค่ะถูกต้องนะคะเด็กๆที่ตอบมานะคะเก่งมาก นะคะหน่วยครัวเรือนนะคะ หน่วยธุรกิจนะคะมีรายได้มีรายได้เสร็จเราก็เอาไปออมไว้กับธนาคารนะคะทีนี้ ธนาคารนะคะ มีรายได้ ก็คือจากการที่หน่วยครัวเรือนกับหน่วยธุรกิจเนี่ยเอาไปออมเอาไปฝากไว้เอาเงินนะคะที่คงเหลือเนี่ย ไปฝากไว้กับธนาคารธนาคารเอาเงินนี้ไปไหนลองเดาสิคะ ลองเดาว่าธนาคาร เอาเนี่ยเอารายได้ของธนาคารเนี่ยไปไหน อ่าเก่งมากค่ะน้องสิดาพรนะคะกับธนาคารเด็กๆตอบมานะคะทุกคนจะได้คะแนนหมดนะคะ มีคะแนนพิเศษให้นะคะ ธนาคารนะคะเอาเงินที่เราออมเนี่ย ไปปล่อยกู้หรือว่าเปิด การลงทุนให้กับใครอีกลองเดาสิคะธนาคารปล่อยอ่าออมสินเก่งมากปล่อยเงินกู้ <laughs> เก่งมากเลยค่ะตอบได้ ปล่อยเงินกู้ค่ะเอาลองเดาต่อสิคะทีนี้ว่าปล่อยเงินกู้ให้กับใคร อ๋อคุณน้องกันเทพรักเก่งมากค่ะปล่อยเงินกู้ ปล่อยเงินกู้นะคะถูกต้องแต่ไม่ใช่ว่าพอปล่อยเงินกู้แล้วเนี่ยเราจะไปกู้มาแบบไม่ไม่คิดหน้าไม่คิดหลังนะคะ อ่าเราก็ต้องคิดด้วยนะคะ เอาเดาอีกค่ะทีนี้ลองตอบเข้ามาอีกสิคะว่าธนาคารเนี่ยปล่อยเงินกู้เนี่ยปล่อยให้กับใคร ให้กับอ๋อออมสินเก่งมากปล่อยให้กับนักธุรกิจนักลงทุนนะ <laughs> เก่งมากเลยครับน้องออมสินแก้วขุนราม อ่าปล่อยให้ปะ ให้กับประชาชนให้กับนักธุรกิจถูกต้องนะคะปล่อยให้หน่วยธุรกิจน้องนวคุณใช่ค่ะให้กับหน่วยธุรกิจและก็หน่วยครัวเรือนโอ้แบบนี้เนี่ยทำข้อสอบเก็บคะแนนเลยดีกว่าถ้าเก่งขนาดนี้เก่งมากนะคะปล่อยให้กับนักลงทุนนักธุรกิจปล่อยให้กับหน่วยครัวเรือนและหน่วยธุรกิจนะคะปล่อยกู้นะคะในอัตราดอกเบี้ยที่รัฐบาลเนี่ยเอ๊ะคำนี้รัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้องโอ้เห็นไหมบอกแล้วว่าทั้งสี่หน่วยนะคะจะมีความสัมพันธ์กัน นะคะรัฐบาลเนี่ยก็จะควบคุมอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งจะไม่เกิน นะคะที่รัฐบาลกำหนดไว้นะคะนั่นคือปล่อยกู้นะคะธนาคารเนี่ยปล่อยกู้ให้กับหน่วยธุรกิจแล้วก็หน่วยครัวเรือนนะคะ เรามีข้ออ่าเขาเรียกว่าหมายเหตุไว้เลยนะคะว่าหน่วยครัวเรือนหน่วยธุรกิจหน่วยรัฐบาลนะคะเป็นได้ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคนะคะทีนี้ดูหมายเลข หกนะคะหมายเลขหกเนี่ย ธนาคารนำเงินและสินเชื่อนะคะปล่อยกู้ให้กับหน่วยธุรกิจและก็หน่วยครัวเรือนนะคะเด็กๆตอบกันถูกแล้ว นะคะปล่อยให้กับประชาชนถูกต้องนะคะปล่อยให้กับประชาชนด้วยอ่ะต่อไป นะคะดูที่ หมายเลข เจ็ดนะคะหมายเลขเจ็ดและก็หมายเลขแปด เอ๊ะเอ๊ะมีคำว่าอะไรคะ ภาษีใช่ไหมคะ ภาษีถ้าเราดูนะคะจากลูกศรที่ชี้นะคะเส้นลูกศรที่ชี้มาเนี่ยหน่วยธุรกิจเมื่อกี้มีรายได้ไหมมีหน่วยครัวเรือนมีรายได้ไหมคะมี หน่วยธุรกิจมีรายได้มาจากไหนมาจากการจำหน่ายสินค้าและบริการหน่วยครัวเรือนล่ะคะรายได้มาจากไหน ลองเดาซิหน่วยครัวเรือน ลองตอบอีกสิคะตอบเข้ามาเรื่อยๆเลยหน่วยครัวเรือนนะคะมีรายได้มาจากไหน เมื่อกี้ตอนต้นนะคะครูบอกไปแล้วมีใครตอบถูกไหมคะ ทั้งสองหน่วยนะคะหน่วยธุรกิจมีรายได้จากการขายสินค้าและบริการ หน่วยครัวเรือนตอบได้ไหมคะว่ามีรายได้มาจากไหน เอ่อมีมาจากค่าจ้างใช่ค่ะค่าจ้าง หน่วยครัวเรือนเนี่ยเมื่อตะกี้นะคะในลำดับที่หนึ่งเลยก็คือหน่วยครัวเรือนเนี่ยขายปัจจัยการผลิตนะคะให้กับหน่วยธุรกิจนั่นคือรายได้นะคะมีค่าจ้างถูกต้องนะคะก็คือ ค่าตอบแทนปัจจัยการผลิตนะคะนั่นคือรายได้ของหน่วยครัวเรือน นะคะทั้งสองหน่วย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยธุรกิจหน่วยครัวเรือน เมื่อมีรายได้ต้องทำหน้าที่ค่ะ ตามที่กฎหมายกำหนดก็คือจ่ายภาษีนะคะให้กับใครจ่ายภาษีให้กับใครคะลองตอบมาดูสิคะเด็กๆตอบมาเลยว่ามีค่าจ้างนะคะค่าขาย นะคะจากค่าจ้างจากการขายทีนี้ภาษีภาษีเนี่ยทั้งหน่วยธุรกิจและก็หน่วยครัวเรือนจ่ายให้กับใครคะ อ่าลองตอบลองเดากันมาดูสิคะว่า ทั้งสองหน่วยนะคะจ่ายภาษีให้กับหน่วยใดคะใครตอบได้บ้าง จ่ายให้กับรัฐนี่มีแล้วตายแล้วสมชื่อเลยค่ะน้องออมสินแก้วขุนรามตอบได้ทุกอย่างเลยค่ะตอบให้กับรัฐบาลอ่ะน้องของคุณกลั่นเทพรักษ์ถูกต้องให้กับรัฐบาลให้กับรัฐนะคะให้รัฐบาลเออมีเด็กๆตอบมาโอ้ยเก่งมากเลยแสดงว่าเดี๋ยวเวลาเปิดเรียนปกติเนี่ยเรามาถึงนะคะเราทำข้อสอบกันเลยนะคะเด็กๆจะได้เก็บคะแนนจะได้ไม่ช้าโอ้เก่งมากเลยนะคะ หน่วยธุรกิจและหน่วยครัวเรือนนะคะเมื่อเรามีรายได้เราต้องทำหน้าที่นะคะเป็นประชาชนคนไทยเนี่ยที่มีรายได้นะคะต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลนะคะแต่ ภาษีเนี่ยมันก็มีหลายประเภทนะคะแต่เอาไว้ วันหลังอีกนะคะเรื่องของภาษี นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันในช่วงเปิดเรียนปกติอีกทีนึงนะคะภาษีจะได้รู้กันว่ามันมีประเภทใดบ้างหน่วยงานใดบ้างนะคะแต่ทุกหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีล้วนแล้วแต่เป็นของรัฐบาลนะคะถูกต้องนะคะที่เด็กตอบตอบมานะคะ ทีนี้ รัฐบาลเนี่ยมีรายได้แล้วรัฐบาลเอาไปไหน เอาไปใช้ในหมายเลขเก้าและก็หมายเลขสิบนะคะเอ๊ะเอาไปทำอะไรบ้าง อตอนนี้นะคะอุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอนของครูทุกคนในโรงเรียน ก็มาจากรัฐบาลจัดหาให้นะคะช่วงนี้
Sao được chứ?
นะคะ
Mới
เป็นอะไรคะโรคแพร่เชื้อการแพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะรัฐบาล เอาภาษีตัวนี้ค่ะที่ได้เนี่ยไปทำอะไรคะไปซื้อวัคซีนเอามาใช้กับคนไทยอ่าแสดงว่า
Được,
เป็นไงคะรายได้จากภาษีเนี่ยเอาไปใช้หนึ่งการศึกษาแล้วสองในระบบสาธารณสุขนะคะคืนกลับให้กับหน่วยธุรกิจคืนกลับให้กับหน่วยครัวเรือนนะคะ ด้านสาธารณูปโภคนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า นะคะประปาโทรศัพท์การคมนาคมการขนส่งถนนหนทางต่างๆนะคะล้วนแล้วแต่มาจาก ภาษีของประชาชนทุกคนนะคะที่มีรายได้ซึ่งเป็นหน้าที่ที่สำคัญนะคะที่ประชาชนทุกคนเนี่ยจะต้องจ่ายให้กับรัฐบาลนะคะให้พิเศษไปนิดนึงว่าการจ่ายภาษีนะคะจะอยู่ในช่วงเดือน มกราคมนะคะถึงเดือนมีนาคมเมื่อไหร่พ้นเมษาเราท่องไว้เลยพ้นเมษาค่าปรับแพงนะคะ สำหรับท่านผู้ที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะน้องๆนักเรียนก็ไปบอกผู้ปกครองได้นะคะว่าถึงระยะเวลาที่เราเนี่ยจะต้องจ่ายภาษีนะคะในช่วงนี้ นะคะ รัฐเอาไปทำอะไรอีกมีบางคนนะคะรักษาโรคอำนวยความสะดวกจ่ายเงินเดือนโอ้น้องสิทธิพงษ์จันทโรใช่ค่ะจ่ายเงินเดือนเนี่ยค่ะครูนะคะเป็นลูกจ้างของรัฐบาลครูก็จะได้รับเงินเดือนนะคะ ถูกต้องอำนวยความสะดวกรักษาโรครักษาทุกโรคสามสิบบาทถูกต้องนะคะอำนวยความสะดวกจ่ายเงินเดือนให้กับข้าราชการอู้เก่งมากตอบได้กันทุกคนเลยซ่อมถนนค่ะครูถูกต้องค่ะแต่ว่าอย่าไปดูถนนที่บ้านครูนะตอนนี้ <laughs> กำลังจะซ่อมค่ะรัฐบาลก็กำลังจะซ่อมให้ครูเหมือนกันนะคะ สร้างโรงเรียน นะคะสร้างสถานที่ราชการต่างๆนะคะนี่คือเอ่อรายได้ที่มาจากการเก็บภาษีนะคะว่าเด็กๆตอบกันเก่งมากเลยอ่ะครูว่า ดีใจมากๆเลยนะคะเด็กๆที่เด็กๆเข้าใจอย่าลืมนะคะ ว่าหน้าที่ของทุกคนที่มีรายได้จะต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลแล้วสุดท้ายนะคะรัฐบาลก็จะคืนนะคะความสะดวกสบายสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับ นะคะผู้ผลิตหรือว่าหน่วยธุรกิจให้กับผู้บริโภคหรือว่าหน่วยครัวเรือนนะคะ อำนวยความสะดวกเออเด็กๆจ่ายสวัสดิการให้ผู้สูงอายุใช่ค่ะอย่าลืมนะคะวันที่ยี่สิบนี้รัฐบาลก็จะเปิดเฟสสองนะคะในการ ลงทะเบียนคนละครึ่งได้อยู่นะคะเด็กๆบอกผู้ปกครองได้นะคะหรือว่าผู้ปกครองที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะตอบ สามารถ มันก็คือภาษีที่เราจ่ายให้รัฐบาลแล้วรัฐบาลคืนนะคะเขาเรียกว่าคืนความสุขให้กับประชาชนอีกเราก็สามารถลงทะเบียนกันได้นะคะใครที่ยังไม่ลงทะเบียนวันที่ยี่สิบมกราคมนี้นะคะสามารถลงทะเบียนได้นะคะคนละครึ่ง เป็นสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุ ซ่อมแซมสิ่งของรัฐบาลเฮียเจน้องเฮียเจครูไม่ทราบนะคะว่าชื่อจริงหนูชื่ออะไรนะคะเฮียเจตอบถูกต้องนะคะสิ่งของรัฐบาลสวัสดิการผู้สูงอายุอำนวยความสะดวกต่างๆเก่งมากเลยค่ะเด็กๆบางคนครูอาจจะไม่เอ่ยชื่อนะคะแต่ว่าครูก็เห็นนะคะทุกคอมเมนต์ของเด็กๆแล้ว เอ ถ้างั้นนะคะ หลังจากจบไลฟ์สดนี้นะคะเดี๋ยวครูจะมีใบงานนะคะไม่มากนะคะประมาณไม่ถึงสิบข้อนะคะลองทบทวนเป็นการทบทวนนะคะ ใบงานเดี๋ยวครูจะขึ้นให้ที่หน้าเพจเหมือนกันนะคะไปดูสไลด์สุดท้ายหน่อยนึงอันนี้นะคะก็คือสรุปนะคะความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคธนาคารและก็รัฐบาลผู้ผลิตเนี่ยบอกแล้วว่าทั้งหน่วยธุรกิจและหน่วยครัวเรือนเป็นได้ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคนะคะ ทั้ง สามสี่ หน่วยนี้นะคะจะมีความสัมพันธ์กันนะคะครัวเรือนก็จะเป็นผู้หารายได้นะคะก็คือนำปัจจัยเนี่ยไปขายให้กับหน่วยธุรกิจ นะคะหรือว่าไปขายให้กับผู้ผลิตจากนั้นนะคะหน่วยครัวเรือนเนี่ยก็จะเอารายได้นะคะที่ได้จากการขายปัจจัยการผลิตนี่แหละไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะเอาไปซื้อสินค้าและบริการ จากหน่วยธุรกิจมาบริโภคนะคะทีนี้มีเงินเหลือบอกแล้วมีเงินเหลือต้องเอาไปออมนะคะเอาไปออมไว้กับธนาคารหรือสถาบันการเงิน นะคะเดี๋ยวสถาบันการเงินเนี่ยจะได้เรียนรู้ในลำดับถัดไปอีกนะคะหน่วยธุรกิจเนี่ยเวลาเขาจะลงทุนบางครั้งนะคะหน่วยธุรกิจจะมีเงินทุนไม่พอก็คือไป กู้ยืมจากธนาคารมาลงทุนได้ นะคะการลงทุนนะคะก็คือการนำเงินออมเนี่ยไป เขาเรียกว่าไปจัดสรรให้เกิดกำไรขึ้นมาอีกนะคะ หน่วยรัฐบาลนะคะก็จะทำหน้าที่เนี่ยเป็นได้ทั้งผู้บริโภคและก็ผู้ผลิตได้เหมือนกันนะคะเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตเพราะว่าหน่วยรัฐบาลเนี่ย มีรายได้หลักมาจากการเก็บภาษีนะคะจากหน่วยครัวเรือนจากหน่วยธุรกิจนะคะแล้ว เอามาผลิตไฟฟ้าประปานะคะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสาธารณูปโภคนะคะต่างๆแล้วคืนกลับนะคะความสุขทุกอย่างให้กับหน่วยครัวเรือนและก็หน่วยธุรกิจ นะคะ โอเค นะคะทีนี้ อย่าลืมนะคะเด็กๆช่วงนี้ถ้า เดินทางไปไหน อย่าลืมว่านะคะ ใส่แมสด้วยนะคะเพื่อป้องกันตัวเองนะคะพกเจลล้างมือนะคะแล้วก็อาจจะถ้าอยู่ที่บ้านก็พยายามหมั่นล้างมือนะคะให้บ่อยครั้งนะคะเพื่อป้องกัน การติดเชื้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อโควิด สิบเก้า หรือว่าเชื้อแบคทีเรียอื่นๆนะคะแล้วอย่าลืมนะคะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลากับห้องเรียนสังคมบายครูอิงฟ้านะคะเดี๋ยวใบงานกับใบความรู้เพิ่มเติมครูจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าเพจห้องเรียนสังคมบายครูอิงฟ้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องๆนะคะผู้ปกครองเด็กๆทุกคนเลยนะคะที่เป็นกำลังใจและติดตามไลฟ์สดของคุณครูอิงฟ้านะคะ